ข่าวของโจไบเดน ว่าที่ผู้นำคนที่ 46 ของสหรัฐนะคะ หลายคนตั้งคำถามค่ะว่าโจไบเดนมาเนี่ยเขาจะทำนโยบายกับจีนอย่างไรนะคะ เมื่อวานนี้นะคะมีสื่อหนึ่งนะคะก็คือ The New York Times ค่ะ เขาได้สัมภาษณ์ Exclusive One on One เลยนะคะกับทางโจไบเดนแล้วสิ่งที่เป็นคำพูดของโจไบเดนเนี่ยน่าสนใจในหลายมิติทีเดียววันนี้ MorningWealth นำมาฝากกันนะคะคำแรกเลยค่ะที่โจไบเดนพูดนะคะเกี่ยวกับวิสัยทัศน์นโยบายแล้วก็แผนการบริหารประเทศเขาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็การค้าระหว่างสหรัฐกับจีนค่ะโจไบเดนพูดแบบนี้บอกว่าเขาไม่มีแผนเลยนะคะที่จะไปยกเลิกข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนในเฟสที่ 1 ค่ะที่โดนัลด์ทรัมป์ได้เคยทำไว้ก่อนหน้านี้ขณะเดียวกันไม่ใช่แค่ข้อตกลงการค้านะภาษีนำเข้าจากจีนก็ไม่มีแผนที่จะยกเลิกด้วยเหมือนกันค่ะซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ต่างชาติได้ความสนใจเนื่องจากว่าไบเดนเองมีท่าทีละมุนละม่อมค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วหลายคนก็คิดว่าไบเดนเองอาจจะทำให้สถานการณ์การค้าดีขึ้นได้แต่เมื่อเขาพูดชัดแล้วนะคะว่าสิ่งที่เขาจะทำตอนนี้คือไม่ทำอะไรเลยคือไม่ยกเลิกทั้งข้อตกลงการค้าเฟส1ไม่ยกเลิกภาษีนำเข้าเลยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องจับตานโยบายที่เขาจะทำกับจีนในอนาคตค่ะคงต้องศึกษาสถานการณ์ให้รอบด้านมากขึ้นนะคะไบเดนบอกว่าสิ่งสำคัญคือเขาจะไปจัดระเบียบและหลักปฏิบัติของจีนที่ไม่ถูกต้องค่ะอย่างเช่นเรื่องของการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาการทุ่มตลาดนะคะหรือว่าการดัมปิ้งหรือแม้แต่การอุดหนุนภาคธุรกิจที่ไม่ถูกกฎหมายแล้วก็บังคับให้บริษัทต่างชาติเนี่ยต้องถ่ายโอนเทคโนโลยีให้กับบริษัทคู่ค้าในประเทศจีนนะคะซึ่งเรื่องเหล่านี้เองเนี่ยไบเดนมองว่าเขาจำเป็นต้องศึกษาในรายละเอียดก่อนและสิ่งที่ไบเดนจะทำเขาใช้คำนี้ค่ะผมคิดว่ากลยุทธ์ด้านจีนที่ดีที่สุดคือให้ทุกฝ่ายที่เป็นหรือเคยเป็นพันธมิตรกับสหรัฐยืนอยู่ด้านเดียวกันนะคะก็คือเป็นข้างเดียวกับสหรัฐอเมริกานั่นเองซึ่งก็ไม่แน่ใจว่านี่เป็นสัญญาณที่กำลังส่งไปยังสีจิ้นผิงผู้นำจีนหรือไม่อย่างไรนะคะ